สวัสดีครับ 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 ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RJ ASMR วันนี้เราจะมาตอบคำถาม Q&A กันนะครับ ซึ่งวันนี้เราเดินทางมาถึง 2,000 Subscriber เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนอื่นเลย ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับ ถ้าไม่มีทุกคน ก็ไม่มีผมในวันนี้ ขอบคุณมากเลยครับ ขอบคุณจริงๆ มาเริ่มคำถามแรกกันเลยนะครับ ลุงเก็บภาษีกี่บาทครับ คำถามนี้พี่ว่าพี่ตอบยากมากเลยอะแบบพี่ไม่รู้ว่าจะตอบยังไงดี ถ้าพี่ตอบเอาใจทุกคน ทุกคนก็จะชอบ แต่ช่องพี่ก็จะหายไป แต่ถ้าพี่ตอบความในใจ พี่กลัวว่าช่องพี่จะหายไปเหมือนกัน อุ๊ยหลุดอีกแล้ว ต้องขอโทษจริงๆนะครับคำถามนี้ตอบไม่ได้จริงๆ คำถามที่สองมา พี่เป็นคนจังหวัดอะไรครับ โอเค คำถามนี้มีคนถามมาแล้วมากมายในช่องของเรา บางทีพี่ก็ตอบไปแล้ว หรือเปล่าเอ่ย พี่ไม่เคยตอบเอ่ยใช่พี่ไม่เคยตอบ แต่พี่จะบอกเป็นในๆก็คือว่าให้ทุกคนไปติดตามใน Facebook อย่างเช่นเนี่ย Facebook เนี่ย พี่จะดีดนิ้วให้ดูนะ นี่เห็นไหมข้างบนนี้คือเฟซของพี่ เฟซหลักของพี่ ถ้าใครติดตามแล้วก็จะรู้ว่าพี่เป็นคนที่ไหน แต่ถ้าใครยังไม่ติดตาม ก็จะไม่รู้ความเคลื่อนไหวในชีวิตประจำวันของพี่นะครับ เพราะฉะนั้นกดติดตามให้ด้วย โอเค งั้นพี่มาเฉลยละกันว่าพี่เป็นคนที่ไหน พี่เป็นคนจังหวัดนครศรีธรรมราช นี่ นครศรีธรรมราช บ้านเรา พี่เกิดและโตที่นี่นะ โอเค คำถามต่อไป ทำไมพี่ถึงทำ ASMR และใครเป็นไอดอลหรือไม่มี ใช่ไหม โอเค ทำไมพี่ถึงทำ ASMR เหรอ เมื่อก่อนพี่เป็นคนนอนไม่หลับ ช่วงนั้นนอนไม่หลับจริงๆ ก็หา YouTube ฟังเพลงที่กล่อมนอนเคยเห็นเพลงกล่อมนอนหรือเปล่าครับจะอยู่ใน YouTube เขียนว่าเพลงกล่อมนอนและก็หาไปเรื่อยๆวันหนึ่งดันเจอ ASMR ซึ่งอะไรเนี่ยมันชื่อแปลกๆจังเลยก็เลยเข้าไปดูหน่อยละกันก็คือแบบอยากรู้อยากเห็นนะลองเข้าไปดูสิพอลองคลิปเดียวเท่านั้นแหละยาวเลยครับและใครเป็นไอดอลใช่ไหมโอเคเดี๋ยวพี่จะดีดนิ้วให้ดูนะครับว่าใครเป็นไอดอลนี่พี่มาโก ASMR นะครับที่ทำให้พี่รู้จัก ASMR หลังจากที่พี่ดู YouTube ใช่ไหม ASMR และพี่รู้สึกว่ามันจะลิงก์กันระหว่าง YouTube กับ Facebook พอพี่ดู YouTube ASMR ปุ๊บพอพี่เข้าไปใน Facebook มันก็จะมีคลิป ASMR Facebook เล็งออกมาและพี่ก็เจอพี่มาโก ASMR หลังจากนั้นพี่ก็ดูยาวเลยณวันนี้ก็ยังเข้าไปดูอยู่นะครับยังติดตามผลงานเขาเรื่อยๆนะครับโอเคคำถามต่อไปตอนนี้พี่คิดว่าพี่ประสบความสำเร็จแล้วหรือยังความจริงนะถ้าตอบตามความจริงก็คือยังอยู่ในระดับเพิ่งเริ่มต้นนะครับยังไม่ถือว่าประสบความสำเร็จอะไรมากมายแต่สิ่งที่นับได้เลยว่าเป็นความสำเร็จก็คือการลงมือทำในสิ่งที่ตัวเองกลัวมาตลอดชีวิตคือการนั่งหน้ากล้องและพูดคุยแบบเนี้ยเมื่อก่อนทำไม่ได้เลยแต่ตอนนี้ทำได้แล้วก็ถือว่าสำเร็จไปอีกขั้นหนึ่งแต่มันเป็นก้าวเล็กๆของความสำเร็จที่กำลังจะมาถึงหรือเปล่าโอเคคำถามต่อไปนะครับพี่อยู่สมุยหรือเกาะพะงันครับอยากไปบ้างสักครั้งโอเคครับที่ที่พี่อยู่ณปัจจุบันนี้ก็คือเกาะพะงันนะครับเกาะพะงันเกาะพะงันนี้จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวมีฝรั่งมาที่นี่มากมายก่อนที่จะมีโควิดนะครับมันจะมีสิ่งหนึ่งที่คนรู้จักเกาะพะงันและดังทั่วโลกก็คือนี่ Full Moon Party นะครับถ้าใครที่เป็นคนท่องเที่ยวชอบปาร์ตี้ถ้าไม่รู้จัก Full Moon ปาร์ตี้ถือว่าพลาดนะครับ ว่างๆก็มาเที่ยวกันได้นะครับ หลังจากโควิดนี้หายไป มีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายในเกาะพะงันให้ทุกคนได้เที่ยวกันนะครับ เชิญชวนเลย โอเค คำถามต่อไปนะครับ พี่อายุเท่าไหร่ ตอนนี้พี่อายุ 23 ปีนะครับ กำลังจะ 24 ปีตอนเดือนตุลา 65 นี้จะ 24 ปีบริบูรณ์ พี่เกิดปีเสือ 2541 2541 นะครับ ก็แก่แล้วนะ เริ่มจะแก่แล้ว โอเค คำถามต่อไปนะครับ มี trigger ที่พี่ไม่ชอบไหมคะ มี trigger ที่พี่ไม่ชอบไหมเหรอ มันจะเป็น trigger ที่เกี่ยวกับโฟม เกี่ยวกับเหล็ก อะไรประมาณนั้นที่มันเสียดสี มันทำให้หูของพี่เนี่ยรับแรงนั้นไม่ไหว เพราะว่ามันเสียดสีเหมือนกับทุกคนเคยรู้สึกแบบเสียวไหม เวลามีใครขูดอะไร พยายามขูดไม้กระดานหรือพยายามขูดเหล็กอะไรประมาณนั้นนะซึ่งมันแสบหูมากเลย อย่างเช่นยกตัวอย่างก็คือเวลาช่างเจียเหล็กใช่ไหม มันจะมีเสียงเสียดสีนะครับ ซึ่งเสียงนั้นพี่ไม่ชอบมากเลย ก็เลยไม่อยากจะทำเสียงที่มันเสียดสีกันมากมาย อย่างเช่นเสียงโฟม และก็เสียงเหล็กนะครับ ที่พี่จะไม่ทำ โอเค คำถามต่อไปนะครับ คิดจะกลับไปทำช่องเกมไหมครับ โอเค เดี๋ยวพี่จะตอบตรงนี้เลยนะครับ ณ ตอนนี้ยังไม่ได้คิดว่าจะกลับไป cast เกมนะครับ เพราะว่าเมื่อก่อนพี่เคย cast เกมเป็นภาษาใต้ ซึ่งพี่เป็นคนใต้นะครับ ตอนแรกๆเนี่ยมันกระแสมันก็ดีนะ แต่พอหลังๆมา กระแสมันก็เริ่มซาลง เพราะว่าพี่ไม่ได้ mass สิ่งที่พี่ทำมันไม่ได้ mass กับคนดู เพราะคนใต้เท่านั้นที่จะสามารถฟังพี่เข้าใจได้ชัดเจนที่สุด ส่วนคนภาคกลางก็อาจจะเข้าใจในบางคำ พี่ก็ได้คนดูแค่เล็กๆน้อยๆ บวกกับว่าพี่ปัญหาสายตาของพี่นะครับ เวลาเล่นเกมนานๆ จ้องจอโทรศัพท์นานๆ พี่จะเมื่อยตา เพราะว่าพี่เป็นโรคเกี่ยวกับตานะครับ วุ้นในตาเสื่อม ซึ่งไม่ใช่โรคที่เกี่ยวกับแก้วตานะครับไม่ใช่สายตาสั้นไม่ใช่สายตายาวแต่มันคือวุ้นในตาที่อยู่ด้านในนะครับ พี่ก็เลยไม่ได้แค่ต่อโอเคไหม คำถามต่อไปนะครับ ทำไมพี่ถึงมาเริ่มทำ ASMR โอเคข้อนี้ก็ง่ายๆเลยนะครับเหมือนที่พี่เคยพูดไว้เมื่อกี้ พี่เป็นคนนอนไม่หลับและพี่ก็หาอะไรฟังเพื่อให้นอนหลับ พี่ดันไปเจอ ASMR ซึ่งทำให้คนนอนหลับได้ พี่ก็เลยคิดว่าพี่อยากทำบ้าง เพราะตอนนั้นพี่กำลังหาอะไรที่มาแทนที่การแคสเกมของพี่ซึ่งก็มาถึงทางตันเพราะปัญหาหลายๆอย่างนะครับ ก็เลยหันมาทำ ASMR โอเคคำถามต่อไป มี trigger แบบไหนที่คิดและอยากจะทำในอนาคตแต่ยังไม่ลองทำไหมคะ โอเคครับ trigger ที่ยังไม่ได้ทำใช่ไหม อย่างเช่นหลายๆช่องก็ทำเอาไว้ตั้งมากมาย จะเป็น trigger เกี่ยวกับลูกบอลนะครับ ลูกบอลที่มีลูกคริสตัลอยู่ข้างในหรือแยกง่ายๆก็คือ Baby คริสตัลที่อยู่ข้างในลูกบอลนะ เอาไว้เคลื่อนไปเคลื่อนมากับไมค์ Blue Yeti ซึ่งไมค์นี้มันรับเสียงได้ไม่เยอะเท่าไหร่ไม่เท่าไมค์ Blue Yeti ก็เลยยังไม่ได้ทำนะครับ ถ้ามีไมค์ Blue Yeti เมื่อไร ผมทำลงช่องแน่นอนครับ โอเคคำถามต่อไป ถ้ามีคนติดตามครบ 10,000 sub คนแล้วจะตอบแทนผู้ติดตามหรือคนดูยังไงคะโอเคครับ คำถามนี้เป็นของน้องโอปอนะครับน้องโอปอ Channel ที่ทำเกี่ยวกับ ASMR เหมือนกัน โอเคเดี๋ยวพี่จะตอบง่ายๆเลยนะถ้าถึง 10,000 sub จะมีกิจกรรมอะไรบางอย่างนะครับในช่องตอนแรกก็คิดไว้ว่าถึง 10,000 sub หรือ 20,000 sub จะมีอะไรแจก ให้กับคนในช่องของเราที่คอยสนับสนุนเรามาตั้งแต่เริ่มนะครับก็คิดไว้อยู่นะครับถ้ามีต้นทุนพอก็จะผลิตอะไรเล็กๆน้อยๆที่เกี่ยวกับช่องของเราเพื่อตอบแทนคนดูครับ คำถามต่อไป ชอบฟัง ASMR แบบไหนครับ ข้อนี้ใช่ไหม ข้อนี้ก็ตอบยากนิดนึงนะ ก็คือแบบแนว trigger ก็ชอบนะแนวอาโลพีก็ชอบ eye cleaning ก็ชอบแต่ถ้าเอาจริงๆนะเอาจริงๆที่ทำให้ผมหลับได้ก็คือ ASMR eye cleaning ที่เป็น แบบต่างชาติก็ทำนะครับ อย่างเช่นช่องนี้ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ โอเค พอละ เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์เขา โอเค นี่คือตัวอย่างที่ผมชอบ ASMR ที่สามารถทำให้ผมหลับได้ มันจะเป็นในรูปแบบนี้นะครับ มีเสียงเพลงกอมาเบาๆ และลูบหูแบบหูอื้อๆไปซ้ายทีไปขวาที เหมือนที่ช่องเหล่านี้เขาทำนะครับ ซึ่งเป็น ASMR คนจีนหรือว่าคนเกาหลีอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็จะชอบในแนวนั้น โอเค คำถามต่อไปนะครับ ช่วงเวลาลงคลิปบวกไลฟ์สดครับ มาไม่เคยทันเลย โอเค เดี๋ยวพี่จะบอกนะ ช่วงเวลาลงคลิปและไลฟ์สดใช่ไหม มันตอนนี้มันไม่ได้มีอะไรตายตัวนะ แต่ที่วางไว้ก็คือ วันจันทร์ลงคลิป วันอังคารลงคลิป หยุดวันพุธ วันพฤหัส วันศุกร์ วันเสาร์ลงคลิป 5 วัน หยุด 2 วัน แต่ตอนนี้ยังทำไม่ได้เลยครับ เพราะติดภารกิจนิดหน่อยนะครับ ช่วงนี้ติดภารกิจนิดหน่อย บวกกับการมาไลฟ์สดให้ทุกคนฟังด้วย มันอาจทำให้ตารางของเราเปลี่ยนแปลงไป แต่หลังจากวันที่ 1 มีนาคมนี้ เมื่อผมทำธุระของผมเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะลงคลิป 5 วันต่อสัปดาห์นะครับ โอเค คำถามต่อไป ถ้าพี่มีผู้ติดตามเยอะๆ พี่จะทำอย่างอื่นด้วยไหม หรือทำแค่ YouTube TikTok โอเคครับ คำถามนี้เดี๋ยวพี่จะตอบให้นะ ถ้ามีผู้ติดตามเยอะๆ ผมก็น่าจะทำ ASMR ต่อไปนะครับ ทำ ASMR ใน YouTube และก็ลงคลิปใน TikTok ไลฟ์สดใน TikTok ด้วย แต่ตอนหลังผมคิดเอาไว้นะครับว่าถ้ามีผู้ติดตามใน TikTok ถ้ามีผู้ติดตามถึง 1,000 ซับ ผมจะไปไลฟ์สดใน TikTok นะครับ แต่ตอนนี้คนติดตามยังไม่ถึง 1,000 ซับนะครับ ก็ไปช่วยกันด้วยนะครับ ไปช่วยกดติดตามในช่องนี้นะครับ กดติดตามด้วยนะครับ 1,000 ซับเมื่อไรเราจะไปไลฟ์สดในนั้น โอเค คำถามต่อไป พี่คิดยังไงกับการทำ ASMR ครับ พี่คิดยังไงเหรอ พี่ว่ามันทำให้ผู้คนผ่อนคลาย ยามที่เราเครียด ยามที่เราเหนื่อยล้า ยามที่เราท้อ พี่คิดว่ามันสามารถที่จะช่วยผ่อนคลายได้ ไม่มากก็น้อยนะครับ โอเค คำถามต่อไปครับ แรงบันดาลใจที่มาทำ ASMR แบบที่ชอบอุปกรณ์แต่ละอย่างมีอะไรบ้าง แรงบันดาลใจเหรอ แรงบันดาลใจก็น่าจะมาจากช่องนี้นะครับ นี่ มาโก ASMR และใน YouTube ช่องนี้นะครับ นี่ เดวิด ASMR สองคนนี้เป็นแรงบันดาลใจของพี่ ให้พี่เริ่มทำ ASMR ในรูปแบบของพี่นะครับเพราะมาก่อนเนี่ยพี่ไม่เคยคิดเลยนะว่าพี่จะมาทำ ASMR และพี่ก็คิดเสมอว่าพี่คงทำสู้คนอื่นไม่ได้ คงแบบไม่ได้ทำคุณภาพอาจจะไม่ได้ดีเท่าเขา แต่สุดท้ายแล้วพี่เห็นสองคนนี้เขาทำพี่ก็เลยมีแรงบันดาลใจลุกขึ้นมาทำอะไรบางอย่าง นั่นแหละครับ คือกำลังใจของพี่ โอเค คำถามต่อไปของน้องคนเดิม ASMR แบบที่ชอบ ก็แบบเหมือนที่พี่บอกไปคำถามที่แล้วนะครับ เป็นแนวมีเพลงกล่อมเบาๆด้านหลัง เสียงอูอืออือหน่อยๆเขี่ยหูแบบอืออือไปซ้ายทีไปขวาที พี่ชอบมากเลยนะครับ เพราะมันแยกโซนประสาทได้ดี ซ้ายทีขวาที และมีเสียงเพลงก็เบาๆ แบบนี้พี่ชอบครับ คำถามต่อไปของน้องคนเดิม ถามเยอะนะเราเนี่ย แต่ไม่เป็นไรหรอกพี่ตอบไม่หมดเลย อุปกรณ์แต่ละอย่างมีอะไรบ้าง อุ้ยคำถามนี้เยอะมากเลยอะครับ เยอะจริงๆ เยอะจนตอบไม่หมด เอาเป็นว่าเยอะนะครับ ก็ไม่ตอบทั้งหมดนะครับ เพราะถ้าตอบทั้งหมดเนี่ย คลิปนี้ยาวแน่นอนเลย 2 ชั่วโมงแน่ๆ โอเค คำถามต่อไปนะครับ เป้าหมายต่อไปในการทำ ASMR เป้าหมายต่อไปใช่ไหม เป้าหมายต่อไปก็คือทำ ASMR ให้มีผู้ติดตามถึง 10,000 Subscriber และก็ทำ TikTok ให้ถึง 1,000 ซับนะครับ โอเค คำถามต่อไป ชอบทำ ASMR แบบไหนที่สุด แบบไหนที่สุดหรอ ชอบทำแบบแนว roleplay นะครับ roleplay เกี่ยวหู เพราะมันดูไม่ซ้ำจำเจกันเกินไป คำถามต่อไปนะครับ น้องคนนี้ถามมาเยอะมากเลย ตั้ง5คำถามเนี่ย โอเค เดี๋ยวพี่ตอบให้ก็ได้นะ เดี๋ยวน้อยใจพี่อีก คำถามที่1ฉายาพี่หลวงได้มาจากไหน ฉายาพี่หลวงได้มาจากช่องนี้นะครับ นี่ แดชิม แต่ตอนนี้ YouTube แดชิมได้เปลี่ยนชื่อเป็น JRASMR แล้วนะครับ ไม่มีแดชิมแล้ว แต่ใน Facebook ยังเป็นชื่อแดชิมอยู่นะครับ ที่เปลี่ยนชื่อเพราะว่าเราจะเปลี่ยนช่องแคทเกม เป็นช่อง ASMR ต่างประเทศนะครับ ตอนนี้กำลังจะฝึกฝนภาษาของตัวเองอยู่ เพื่อที่จะทำ ASMR แบบต่างประเทศ นั่นคือเป้าหมายอีกอย่างหนึ่งเหมือนกัน โอเคไหม ฉายามันก็ได้มาจากการแคสเกมช่องนั้นแหละครับ เป็นพี่หลวง เป็นน้องเนน เป็นภาษาใต้ อย่างเช่นพี่เรียกน้องว่าไอ้น้องเนน แล้วน้องเรียกพี่ว่าพี่หลวง พี่หลวงเจ เข้าใจไหม มันก็จะเป็นประมาณนั้น คนใต้เขาเอาไว้เรียกเป็นศัพท์เป็นคำเรียกพี่เรียกน้องกันอะไรประมาณนั้นนะครับ โอเค คำถามที่สองของน้องคนเดิม พี่ชื่อจริงชื่ออะไรครับ ชื่อจริงตอนนี้เหรอ บอกได้เหรอ ตอนนี้พี่ชื่อวีรวุฒินะครับ วีรวุฒิ แต่เดี๋ยวพี่จะไปเปลี่ยนชื่อแล้วนะ พี่จะไปเปลี่ยนชื่อเป็นสรัญญคทาวุฒิ ชื่อยาวไปใช่ไหม พี่ว่าจะลงไปเปลี่ยนชื่อตอนวันที่1มีนานี้นะครับ เป็นธุระส่วนตัวเลย ธุระสำคัญเลยที่จะเปลี่ยนชื่อแล้วก็ถ่ายบัตรประชาชนใหม่นะครับ เดี๋ยวพี่จะเอามาอวดทุกคนว่าชื่อใหม่พี่กับบัตรพี่จะเป็นยังไง โอเค ติดตามด้วยนะครับ ถ้าถามว่าทำไมต้องเปลี่ยนชื่อ คิดว่าจะเปลี่ยนชื่อมา7 ปีแล้ว แต่ก็มีเรื่องให้ไม่ได้เปลี่ยนตลอดเลย ถ้าใครที่ชื่อเรื่องโชค เรื่องตัวเลข เรื่องของเลขศาสตร์ ก็จะรู้ว่าการมีชื่อดีๆเป็นใจไปกว่าครึ่ง แต่อีกครึ่งหนึ่งเราก็ต้องทำเหมือนกันนะ ถ้าเราไม่ทำต่อให้ชื่อดีแค่ไหน มันก็ไม่สำเร็จ <laughs> บอกตัวเองนะ บอกตัวเองอยู่ ไม่ใช่ได้บอกคนอื่น พี่อายุเท่าไหร่ครับ ตอนนี้พี่อายุ 23 ปีย่าง 24 ครับ คำถามที่ 4 สถานะหัวใจ ตอนนี้พี่โสดครับ โสดสนิท โสดจริงๆ ไม่มีใครเอาหรอก 5. พี่ไว้ผมมากี่ปีก่อนตัด พี่ไว้ผมมา2 ปี 4 เดือนนะครับ กับอีกกี่วันก็ไม่รู้ ก็ไม่ได้นับแบบจริงจัง แต่ประมาณ2 ปี 4 เดือน โอเค คำถามต่อไปนะครับ เป้าหมายต่อไปในการทำ ASMR ค่ะ เป้าหมายต่อไปเหมือนที่พี่บอกเมื่อกี้เลย เป้าหมาย YouTube ถึง 10,000 Subscriber TikTok ถึง 1,000 sub และก็เป้าหมายในอนาคตอีกอย่างหนึ่งก็คือการทำช่อง ASMR ต่างประเทศ JR ASMR ช่องนี้ครับ กำลังพยายามฝึกฝนอยู่นะครับ โอเค ต่อไปนะครับ แรงบันดาลใจที่มาทำ ASMR แรงบันดาลใจมาจากที่พี่ดู ASMR มาบ่อยๆ ก็เลยคิดว่าถ้าเรามาทำ ASMR ให้คนนอนหลับได้ มันคงเป็นอะไรที่ฟินสุดๆ ประมาณนั้นครับ คำถามต่อไป ในอนาคตจะทำคลิปรับบทเป็นอะไรบ้างคะ และคนที่ทำคลิป ASMR แล้วพี่เจชื่นชอบที่สุดคือใครคะ อนาคตเหรอ อนาคตต่อไปอยากจะทำ ASMR ในรูปแบบ roleplay ที่มีฉากหลังเป็นสีเขียว ฉากหลังที่สามารถเปลี่ยนสีได้ เป็น roleplay จ๋าเลยอะซึ่งมันจะได้บรรยากาศที่แปลกไปกว่านี้แน่นอน เพราะว่าฉากหลังตอนนี้เป็นสีดำใช่ไหม แต่ถ้าฉากหลังเป็นฉากหลังที่เอาไว้ทำ roleplay โดยเฉพาะมันคงเป็นอะไรที่ฟินสุดๆนะครับ ในอนาคตก็อาจจะทำแบบนั้นก่อน คนที่พี่ชอบดูพี่บอกไปแล้วนะ ว่าคือพี่มาโก ASMR และก็พี่เดวิด ASMR นะครับ โอเคครับคำถามต่อไป คำถามต่อไปเป็นของช่อง ASMR คุณหวานนะครับ ถามเข้ามาว่า คลิปใดที่ทำเองแล้วชอบเองที่สุดคะ คลิปไหนที่ทำเองแล้วชอบเองใช่ไหม คลิปแรกครับ ใช่ฟังไม่ผิด คลิปแรกเลย เพราะว่าคลิปแรกต้องใช้ความพยายามอย่างมากนะครับ เพราะว่าไม่เคยทำ ASMR มาก่อน ก็มีความประมาทนิดหน่อย ประมาว่าจะทำได้ดีไหม ทำได้ถูกใจไหม ทำได้เหมือนคนอื่นไหม จะมีคุณภาพหรือเปล่า คือคิดนั่นคิดนี่คิดโน่นไปหมดเลย จนสุดท้ายกล้าลงมือทำ นั่นแหละครับ คือคลิปที่ผมภูมิใจที่สุดในชีวิตแล้ว โอเคไหม ผมตอบให้ทุกคนแล้ว หลังจากนี้ทุกคนก็จะได้รู้จักผมแบบจริงจังสักทีนะครับ โอเค แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิป Q&A 10,000 Subscriber นะครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับ ฝากช่องของเราไว้ด้วยนะ ยินดีที่ได้รู้จักทุกคน บ๊ายบาย เจอกัน 10,000 sub